ไอ้เด้อยังเธอมีแหงคิดว่าอายเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดผัวเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแอ คืนอายเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาๆ เด้อยามเธอมีแหง สมองกันอาณาตาพะโลบัลลังก์เข้ามาใช้ต้องมันแก่บ้างหลังเงินก็ป่วยมันขาดเป็นแฟน เงินไอ้บนอาณาตาพะพันบัลลังก์ก็ใหญ่บ่มีอย่างเงี้ยเราใจกับชาวบ้านผู้เขามาแต่งเมื่อแรกกินละก็กินกระชาต้องตัดแดงกินต้องเข้าซอดแค่กินแล้วจะเป็นแสลงใจ จะมีแค่เสียแบบนี้อย่าลืมไอ้ใดถึงสวรรค์สั่งไอ้เงินไอ้เด็กยังเธอมีแงถึงฮอดไอ้เด็ก ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแรง เงินลูกเด็กยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออ้ายเบาๆเด็กยามเธอมีแรง เยี่ยมแม่เยี่ยม ซ่า ยังไม่เมาขอเสียงหน่อยจ้า คิดว่าไอ้เด็กยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแรง คืนอายเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอ็นซื้ออายเบา เด้อยามเธอมีแรง สภาพกันอนาถากันนอกบ้านนอกบังใจต้องมันแค่บ้างหลังเงินก็ป่วยมันกะเป็น เงินไอ้บ่นาหน้าตาบ่พันบันหลังก็ยังบ่มียังให้เราใจกับชาวบ้านผู้เขามาแต่ง แค่นี้ละกินกระชาทำการแสดงกินเต้าเต้าสอดแทนกินแล้วจังเป็นแสลงใจ เสียบมีให้เสียบอย่างนี้อย่าลืมไอ้ใดถึงสวรรค์สั่งไอ้เงินไอ้เด้อยกเธอมีแห่งคิดว่าไอ้เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดผู้บ่าวเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแรง คืนไอ้เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออ้ายเบาๆเด้อยามเธอมีแหง เอิ้นสื่อนกเบาๆเด้อยามเธอมีแหง เอาพอพิเศษให้แม่ห้างหนาเวทีครับ ใส่จังมาเจอแม่ ทางมาจ้าสิงจาจ้ามาจ้าสิงจามาจ้าสิงจามาจ้าสิงจาจ้ามาจ้าสิงจามาจ้าสิงจามาจ้าสิงจา หล่อนนั้นนะอายุอะไรเกินสองหน้าตาท่าทางประเทศและมีเสน่ห์น้องจะมองดึกดึกความรถก็ปล่อยให้น้องมาเดินกัน ก็ปล่อยให้น้องมาเดินกัน และที่ลงใจของในกระดูกฟัน ฟันผมได้อย่างนั้นน้ำไฟมันก็มันเลยแต่ห้างมหาเสน่ห์เป็นบ่สาวๆนักเรียนบอกแต่ห้างยังเจ้าจะบ่สาวๆนักเรียนบอก พูดอ้อไอ้คิดต่อตอนนั้นแล้วก็สาวแม่ห่างคนงามก็คือเดินอย่างนี้แต่ ตามมาทำมานานเหลือเกินแล้วนั่นคือที่แม่หอมที่ก่อนก็พ่อปากกับคน ใคร ใครก็พ่อฟังได้นอน ไอ้ว่าใจแม่ห่างคน ไทยสอบไปใส่ได้ที่ไกลได้พูดคุยเบาสวย เดาที่สีทั้งสองผู้กับผู้นั้นไม่อยากที่เป็นห่างแต่ก็ได้ห่างเพียงกันก็การจะคงมาพอตั้งแต่นี่น้องก็ได้นิยมนิยมนิยมมีแสนนิยมอยากเลยอยากลองจะพาไปซื้อขนมแต่ห้างไปซ้อนสังคมถึงจะลานเสือแก้วตาที่มีราที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
ทำเอ้ยผู้มาสามแม่ห้างนางที่ดาวที่ดีเลยสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการก็ได้ที่ต่อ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 ใส่มันนู้ ต่อเงินแอวผู้สาวบ้านแพงนู้ ต่อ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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คอยมีไง เมียนแล้วเจ้าของเต้นซื่อๆเนาะบ่ได้หายใจบ่ได้ร้องน้ำเนาะ ปวดข้างนอกนะฮะมิตรซุ่มบ่มีผัว ผัวไม่มาแสดงว่าผัวไม่มี ผู้ใดบ่มีผัวขอเสียงอีกแน่ สมนาลวดผู้ให้ไร บ่หยอกบ่หยอก พระอาจารย์เอ้า หายใจแล้วละบัดนี้ เคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเคยถึงเจาะโดนถึงอะไรก็จะตอบสั่งกันบ่พังแต่สั่งกันบ่ห่างกันจังมันบ่ได้น้องอย่าพบชีวิตเอาแค่หาแหละ เฮ้ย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  อยากได้อยากอยากลองอยากลองผู้สร้างสมอยากไปสาวตะคงที่หนึ่งในล้านเสื้อกระตาไม่มีรักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
เขาเลยโทรมาสั่งแม่ห้างนางที่ดาว ที่นี้ที่เดินส่งมานั่นเองเป็นสิ่งที่เราตากันติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกต๊อกต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกต๊อกต๊อกต้นจะเอกอะไรคนละก็ตามสั่งมันบ่หังสั่งมันบ่หังกันนั่งกันบ่ได้ลงเหยียบคนชีวิต ปักแม่ห้างกันแล้ว ครับ สวดให้จังบาทนะครับ
ยอดเลยครับ สุดยอด
เอาจังสีเด้อผู้ใดอยากถ่ายรูปน้ำข่อยสิออกไปกินเหล้าเต้นอยู่หน้าห้านพุ่นละมื้อนี้ บ่มียังไงเด้
ฟังสลัดที
จังมาถ่ายน้ำ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับหัวหน้านกพงศกรนะครับเจ้าของวงเสียง
ครับ
เสียงวิหก
วิหก มือนี้มายาม
มาเอาบุญนำพ่อโจ
เป็นบุญอุทิศส่วนกุศลมื้อนี้ผ่านไปก็คือเป็นงานบวชนะครับบวชอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อสงกรานต์
ใช่ แมน ใช่
อีพ่อใหญ่เฮาผู้สร้างสรรค์ผู้สร้างวงนี่ล่ะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็อีแม่เคียมแม่เคียมเนี่ยคือแม่เฒ่าใหญ่
ครับ นี่ไง ครับ เอา
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ป้าเผยอันนี้เป็นแม่ป้านะครับแล้วก็น้าซักอันนี้เป็นน้องไส้ของคุณแม่สุภาพนะครับนี่
อ๋อครับผม
มื้อนี้เป็นเฮ็ดบุญใหญ่เพิ่นเนาะนะครับอ่ะเจ้าของกุญแจ
ครับ ขอบคุณ
เออ
รถมอเตอร์ไซค์นี่ทางเจ้าหน้าที่ส่งมาให้แล้วกัน
ครับ ยามาฮ่า
บวช เป็นเจ้ามาหาติเอาของผู้ใดมารับเอาเด้อแล้วก็ปีน้อยเขาบ่ได้ใส่แว่นตาเขาบ่เห็นหูบ่หลอด
คอยคือกัน
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบบ9444 ไม่ยังนี่
โอ้ ขยับรถด้วย
ขยับรถด้วยนะครับ
ครับผม
เอาไปหารถหาล่าของท่านเด้อขยับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน
เอาเสียงหัวหน้านกเว้าส่งท้ายจะหน่อยสักก่อน
เดี๋ยวขอเวลาหัวหน้านกไทยลูกแป๊บหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเด้ออันผู้ถอดเข่าสองคนถาเข้าดึง
เป้าไหม
ไม่ บอกผิดบอกไม่ได้เด้หัวหน้า
พอพิษป่ะครับ
บอกผิดบอกไม่ได้
ชราภาพสองคนถาแป๊บหนึ่ง
โอ้ หนัก
โอ้กบยอเสยอีพอ
เอาหยอกดีละ
ขอบคุณอะไรนะครับขอบคุณพี่โจยมนินทร์นะครับขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณเจโลพงศกรมาร่วมจอยในค่ำคืนนี้มาเห็นบุญน้ำกันนะครับขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่
ครับ
ให้ความเมตตากับหมอลำเสียงของหลวงพงศกรหมอลำพีหมอลำนองครับขอฝากซื้อฝากเสียงกับพี่กับน้องน้ำแดงกันแล้วกันนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ พี่น้องมีงานมีการติดต่อสอบถามได้
เอา คือได้ยินว่ามีวงใหม่คือกัน
แมนครับตั้งอีกวงหนึ่ง
เอาประชาสัมพันธ์ได้เลย
ฝากพี่น้อง
หมอลำอลังการโชว์ครับผมเป็นหมอลำอีกวงหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ
ราคา เริ่มต้นที่ 230,000 บาทนะครับเป็นหมอลำขนาดกลางนะครับผมแมนครับ
230,000 บาท ครับผม ฝากพี่ฝากน้องนำมีงานมีการ
ครับ
ครับอยากได้หมอเราสมโพธิครับราคาซอบ
ครับพันสาวหน่อยเพชรบ้านแพงสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์บานก็อย่าลืมโทรหาเสียงวีหกด้วยครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
ขันทางพูดว่างกับส่งน้ำแน่
ครับ
ครับผมมาปรบมือนะครับให้กับหมอน้ำนกพงศกรอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าของวงัเสียงวิหก
คร บขอบคุณ ครับมือนี้มาซอยบุญซอยงาน
นี่ ซอยบุญซอยงาน
ครับ
และช่วงโอกาสนี้
จัดนำพาไม่รักแฟนเพลงมาพบและสัมผัสกับอีกหนึ่งนางเอกสาว
นี่
จากทีมงาน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง featuring กันขึ้นไปทีเดียวเลยกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ถูกต้อง
มาเงาๆจากนี้เป็นต้นไปสีโมใครเบรกที่พี่น้องมาในสีต่อเงาๆส่งหน้าที่กับนางเอกหมอลำสาวเสียงระพัน
แมน ปันปันจริยา
ปันปันจริยา